ส่วนทางด้านเจ้าชายเล็กครับ รีบวิ่งมาหาพ่อเลยครับนี่
เฮ้ย เจ้าพ่อครับ
เอ้า ตาเล็กโอ้โห ไอ้หนู เดี๋ยวพ่อเก็บก่อนลูกเอ้ยหลังคาบ้านรั่วลูกเออเดี๋ยวชื้นตูดจะพวก
เจ้าพ่อครับ
อ่าไอ้หนูมีอะไรลูกมีอะไร
คือว่า ผมชายเล็กมีเรื่องจะบอกกับเจ้าพ่อครับ
มีอะไรวิ่งหน้าตาตื่นมาขนาดนี้ฮะ
ผมรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแต่ว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ในภายในบ้านเรา ชื่อว่าหญิงน้อยครับเจ้าคุณพ่อ
เอ้าชอบหญิงน้อย
ครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารักเขาจริงให้มาสู่ขอกับเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ครับก็เจ้าคุณพ่อครับ
แหม โอ้นี่เขาให้ให้ให้ตาเล็กมาให้พ่อไปขอกับคุณหญิงแม่จุลกา
ครับ
ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดอยากจะแต่งงานกันเดี๋ยวเจ้าคุณพ่อจัดการให้ไปหาคุณหญิงแม่พร้อมกันเลย
ไปเลยลูกไม่ต้องกลัว
ไปลูกไปไป ไปไปไป
เดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
จัดให้ลูกด้วยนะคุณแม่เอาแหลมๆเลย
ไม่ต้องกลัวลูก
เอา คุณหญิง
อ้าว เจ้าคุณพี่
มาพอดี
อุ้ยแหม
เดี๋ยวฉันปิดหลังคาแป๊บ
ดูสิ
คุณแม่ขึ้นก่อนครับ
จะต่อเติมบ้าง
เออไอ้ไอ้จ้าไอ้จ้าดึงไอ้จ้าดึงเออ
จะต่อเติมเรือนหอให้ลูกหนูแม่พอดีเลย
เฮ้ย เยี่ยมเลยคุณแม่
คุณหญิง
เออ ท่าทางกระไดจะลื่นไปหน่อยนะ
กำลังจะไปหาอยู่พอดี
ไม่ต้องไปค่ะมาเองถึงที่
เฮ้ย แสดงว่าตั้งใจจะมาหาฉัน
รู้ใจ ใจตรงกันเจ้าค่ะ
ใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เรื่องเด็กๆเจ้าค่ะ
อ้าวงั้นถูกถูกเลยถูกนี่งั้นพูดก่อนพูดก่อน
ค่ะดิฉัน ก็จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว มาสู่ขอแม่หญิงน้อย จากเจ้าคุณพี่ให้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเจ้าค่ะ
เฮ้ย ผิดแล้ว
ไม่ผิด
ฉัน ฉันเนี่ยจะไปขอหญิงน้อยให้กับตาเล็กเขา
เฮ้ยดิฉันต่างหากจะมาขอหญิงน้อยให้ตาใหญ่
ให้ตาเล็ก
เจ้าคุณแม่ครับเป็นเรื่องจริงนะครับหญิงน้อยบอกเอาไว้
เอายังไง
ถ้ารักจริงให้มาสู่ขอนะครับ
เออ
คุณพ่อครับ
มันยังไงกันลูก
ผมก็ไปคุยกับหญิงน้อยมาแล้วหญิงน้อยก็บอกรักผมและถ้าหากคุณพ่อไปยกให้แล้วก็หญิงน้อยเขาจะกินยาฆ่าตัวตายเลยนะครับ
เฮ้ย
จริงๆนะคุณท่านผมก็ได้ยินมาถูกไหมแจ๊บ
เจ้าคุณแม่ครับ เป็นเรื่องจริงนะครับเจ้าคุณแม่
แน่ ตาเล็กอย่ามาโมเมนะแล้วมันตามหลักตามธรรมเนียมเนี่ย พี่เขาก็ต้องมีเมียก่อนเนาะน้องจะมามีก่อนได้ยังไง
ถูกครับคุณแม่
โอ้ย
เจ้าคุณแม่ครับลุงจ้าลุงจ้าเป็นพยานหน่อยลุงจ้า
มันไม่สำคัญแล้วเอางี้มันต้องถามคนกลางเขาว่าเป็นยังไง
แน่นอนแต่ก่อนอื่นพนันกันสักนิดสักหน่อยเป็นไรไป
นั่นแน่ผีพนันเข้าสิงอะไรอะไรพนันอะไร
อ่ะเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเรียกหญิงน้อยมาถามเลย ถ้าหากหญิงน้อยบอกว่ารักตาใหญ่ คุณพี่ กับดิฉันพนันกัน
ถ้าเกิดหญิงน้อยขอรับแต่คือฉันแพ้
ถ้าคุณพี่แพ้
เอาไงอ่ะ
อ้าวดิฉันก็ต้องไปเอาคุณพี่สิคะ
แพ้
เอาอะไรครับ
เอ้ย
อ้าว
ผู้หญิงเอาพูดอะไรเนี่ยเอาอะไร
น่าเกลียดนะผู้หญิง
ทำไมฉันพูดอะไรผิดนะคะ
เอาอะไรล่ะ
ก็เอาเงินที่ของเจ้าคุณพี่ไงคะ
ไม่ใช่เรื่องยากนะแล้วถ้าเกิด
เงิน
หญิงน้อยตอบรักตาเล็กฉันชนะเธอจะให้อะไรฉัน
อ้าวคุณพี่ก็ต้องเอาฉันสิคะ
แพ้ เอาอีกแล้ว
เอาอะไรคุณหญิง
อ้าว
เอาเอาเงินเอาเงิน
แหมมึงนี่เล้าหรือจังมึงจะให้เอาอะไรแล้วก็เอาเงินนะสิ
เออ รุ่นนี้มีอะไรให้เอานอกจากเงิน มึงนี่เนาะไปไปไป
พูดอีกก็ถูกอีก
ไปตามหญิงน้อยมา
คุณพี่พยายามอย่าพูดบ่อยเดี๋ยวเข้าตัว
เจ้าคุณพ่อครับเป็นเรื่องจริงนะครับ
มาแล้วหญิงน้อยพ่อเชื่อไอ้หนู
หญิงน้อยมาเร็วๆลูกก่อนที่จะเสียผู้ใหญ่
ไปจองโต๊ะจีนเลย
พี่ใหญ่
กี่โต๊ะ
สามพัน
สามพันโต๊ะ
ไม่เอาโต๊ะละสามพันแค่โต๊ะเดียวพอ
เอามาพอดีมาพอดีมาลูก
แม่น้อย <coughs> นั่งลงลูก
เอา ผมข้างนอกเข้ามาเลย
คุณป้าจะถามแม่น้อยนะลูกนะ ถามสั้นๆตอบสั้นๆแม่น้อยรักพ่อใหญ่ไหมลูก
ยังไงลูกยังไง
เออ รักเจ้าค่ะ
ฮะ
ไอ้
จบเลย
แต่ชุดเจ้าบ่าวชุด
มึงเตรียม เตรียมไปนิมนต์พระ
ได้เลยครับคุณแม่
ตอนนี้ยังไงลูก
หญิงน้อย ไปวัดตัววัดตัวแต่ชุดเจ้าสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงน้อย นี่ที่ตอบตกลงว่าว่ารักตาใหญ่เนี่ยหมายความว่าหญิงน้อยจะแต่งงานกับตาใหญ่เขาใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ้าว
เข้าใจผิดกันแล้วที่หญิงน้อยบอกว่าหญิงน้อยรักพี่ชายใหญ่ หญิงน้อยรัก ในฐานะน้องสาวรักพี่ชายเท่านั้น
อ้าว
ส่วนคนที่หญิงน้อยรัก
ไงกัน
แล้วก็หญิงน้อยก็จะจองแต่งงานด้วยคนคนนั้นนั่นก็คือพี่ชายเล็กยังไงล่ะคะ
อ้าว
ชโย
ชายเล็ก
ไม่น้อย
ชโย
โอ้โหเกมพลิกเกมพลิก
เออ
เออ เออเออไอ้จ้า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 
แม่ แม่ แม่
ไอ้เดี๋ยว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 
ไอ้แจ๋วแม่
ไอ้จ้าโอ้ยไปเร็วเร็วเร็วอย่าดมอย่าดมปืดปืด โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เมื่อกี้ผู้เห็นเมาเนี่ย
ไอ้จ้าเฮ้ย มึงไปเอายาดมห้าจะดอมาจากไหนเนี่ย
แม่
ห้าเจดีครับคุณแม่
ผู้หญิงพูดกันนิดเลยผ่านหมด
ทำไม
มึงไปหยิบโอ้โหอันเล็กๆก็มี
ถ้าจะดีมันต้องมีดอเด็กนะมันจะเป็นจะดีได้ยังไงถ้ามันไม่มี
เป็นไง
ไม่น้อย ทำไมไม่น้อยพูดแบบนี้ ทำไมฮะไม่น้อยจึงได้โกหกทำไมถึงทำกับพ่อใหญ่ของป้าแบบนี้ล่ะลูก
ผู้หญิงก็เออ
น้อย หลอกพี่ทำไมเนี่ย
ไม่กลัวนะจ๊ะพี่จะรักเธอตลอดไปนะ
โอ้ย โอ้โห
พี่จะรักเธอตลอดไป
ไอ้นั่นได้ทีไอ้นั่นได้ที
ไอ้หนูห่างๆกันเลยลูก
พอมีโอกาสได้ใกล้เด็กเขาโอ้ยมาหลอก เพราะปกติมันอยู่กับคนแก่ประจำ
หญิงน้อย
มันก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเอ๊ะ
เล็กบอกว่ารักเธอตลอดไปก็ไม่เป็นไรแต่พี่ จะรักเธอไปเรื่อยๆเพราะว่ารักตลอดไป
อืม
อาจไม่ถึงปี แต่รักเรื่อยๆของพี่จะมีตลอดไปนะจ๊ะ
โอ้ตายแล้วคารมคมหอกเหลือเกินลูกแม่
ลงคมคายครับคุณแม่
หญิงน้อยฟังแจ่มให้ดีๆนะ ฝนตกก็ต้องเก็บผ้า
แน่
แต่ถ้าเกิดว่าเธอไม่อยากไร้ค่าให้เก็บผ้ามาอยู่กับพี่
หมดอนาคตเลยนะลูกนะ
กลัวลิ้นจะพันจังไอตัวนี้
จำไว้เลย
โอ้โห
จำไว้เลย
โกรธ
หญิงน้อยนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตัดป้าตัดสารกันไปเลย
อ้าวเอ๊ะทานนี่ทานเด็กคุณหญิงอย่าลืมนะเธอแพ้ฉัน
อ๋อ อ๋อ
เออ
ดิฉันไม่ลืมหรอกค่ะ
นั่นไง
ดิฉันแพ้คุณพี่คืนนี้ก็ไปเอากันละกัน
เฮ้ย เอาเงินเอาเงิน
ก็เอาเงินสิ
เขาพูดให้หมดเด็กเขาเข้าใจผิด
แหม
เออ รุ่นนี้ตะคูตะคิวขึ้นขาหมด นวดนวดนวด
ใคร
นวดไง
ไม่ใช่ดิฉันแน่ละอาจจะเป็นคนอื่นได้
หญิงที่พูดเลยแทงใจดำตลอด เอาอีหนู รักกันชอบกันน่ะไม่ว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเตรียมตัวเดี๋ยวจัดงานแต่งงานให้
ขอบคุณครับเจ้าพ่อ
เออไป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 มีอะไรก็ไปคุยกันไปลูกเอาหญิงแย้หญิงยาวไปลูกไปไป
มีหญิงแย้หญิงยาวด้วย
มีหญิงตลอดไอ้จ้าความเด็กๆด้วย
เราก็บอกถ้าไม่มีหญิงจ้าเหรอ
อืมไม่มีไปไปไปลูก
ก็เดินห่างๆกระโปรงก็หน่อยเถอะ
โอ้โหไอ้นั่นติ
เหยียบเขาน่ะ
แหมมันนี่เชื่อไปทิ้งแถวจริงๆไปเตรียมตัว
ไม่ลำบาก ไม่จัดงานจัดจ้าก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวจะนอนแล้วอย่าให้ใครมายุ่งวุ่นวายนะเออ เห็นเด็กๆเขามีความสุขไอ้ฉันก็มีความสุขไปด้วย แต่จะอดนึกถึงอีกคนไม่ได้ ไอ้ใบ แล้วก็ไอ้โจ๊ะพ่อมัน ไอ้ใบเนี่ย จะพูดไปแล้ว มันก็คือสายเลือดของฉันออกยาด้านโมเทนอีกคน แต่ฉันเนี่ยไปปริปากบอกกับใครไม่ได้ สงสารมัน กับพาแม่ ก็ต้องเป็นใบอีก เอาเว้ย เวรกรรม ไอ้ใบ เอาใจช่วยมึง วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ตะวันตกดินความมืดเข้ามาปกคลุม
เดี๋ยวนอนพักสายตาก่อนไม่ไหว
ท่านออกพญาราชมนเทียนก็ลงตัวลงนอน ส่วนทางด้านเจ้าไม่เขามีความรักให้กับหญิงน้อย
เฮ้ย แก
เขาต้องการอยากจะอยู่กินกับหญิงน้อยเจ้าโจ๊กผู้เป็นพ่อ แนะนำให้มาเอ่ยปากสู่ขอกับท่านออกพญา ตอนนี้คุณหญิงจุลกาหลับแล้วมาแล้วครับเจ้าใบ
เอ้ย ไปลัดเลาะเหยาะยาง ฟังมา
เห็น ออกยากนอนหลับ อยู่กับ มอน ไม่กล้าปลุกลุกมานั่ง ข้างที่นอนเลย อยากจะวอนอยากจะปลุก ให้ ลุก มา มีมารยาทไม่อาจ ปลุกผู้ใหญ่ อยากเข้าไป โอ ซบ เข้าเกาะ ขา พูดได้ไหม ไม่กล้าบอก ท่าน ออกยา ส่งสายตาตื่นเต้น ให้เห็น ใจ
ถูกเขาไป ออกพญาราชก็ยังตกใจที่เอาเจ้าใบก็ไม่รู้ครับ
ลบลบลบทางนี้วะ สะดุ้งตื่นลืมตาหัวอกผวา หวั่นไหว มาหน้าเบล เห็นไอ้ใบ เอ้า ขอโทษ เป็นยังไงเป็นอะไรไม่รู้ ปู่ขอโทษลูก มาหน้าเบล เห็นไอ้ใบ เอ็งมีอะไร กันเล่า เธอที่ไอ้ใบ ที่ท้ายสะบะ ไม่รู้ ว่าจะหนักหรือเบา ขอโทษลูกขอโทษเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เออไม่เจ็บนะ ทีหลังอย่าเข้าแบบนี้ลูกตกใจลูก มีอะไรมีอะไรฮะ โอ้โหเผลอถีบซะเต็มๆเลย
ไม่ก้มลงกราบเท้าปู่
เออไหว้พระลูกไหว้พระ
ปู่จงเอ็นดู
นี่
เจ้าไป
มาทำไมลูกมีอะไร
ไม่มาขอความเห็นใจ ปู่ช่วยไป ได้หรือเปล่า เออ
เอ็งมีอะไร จงบ่งชี ว่าเป็นเรื่องดี หรือร้าย
เออ
หรือจะมาขอเงินใช้ หรือมีอะไร กันเล่า มีอะไรลูก
เออ
จะมาขอ มาขอเงินปู่นะลูก
เออ เออ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่
ปู่แล้วไปมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้มา ขอเงิน ไม่กล้าล่วงเกินสักหน่อย
นี่มาขออะไร
ใบจะมาขอ หญิงน้อยให้ปู่ค่อยๆบอกเขา
ไม่ได้มาขอเงินแล้วจะมาขออะไรลูก
เออ เออโอ้
ไป
โอ้ย
มาขอ
โอ้ยโอ้ย
ขอหญิงน้อย
เออ เออ
ขอหญิงน้อยแต่งงาน
เออ
โอ้
เออ
ยไม่
เออ
เออ
เออโอ้ย
ไอ้ใบเอ้ยไอ้ใบ แล้วเองมีอะไร จะมาขอ สินสอดทองมัน เอ็งมีพอมีหรือเปล่า
เปล่าใบ มาขอมือเปล่า
มาขอมือเปล่า ปะโถ
เออ
ไม่มีมามือเปล่า แล้วจะมาขอผู้หญิงมามือเปล่าได้ยังไงใบ
เออ
เออมันต้องมีของมาขอสินสอดทองมั่นนะลูก
เออ
นี่น่าสงสารมันเนาะ คนเราเนาะ
เออ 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 เออ
แหวน
เออ เออ เออ
ไม่
โอ้ไปมีแหวนอยู่หนึ่งวง
แหวนเนินดิ
ราคาก็คง ไม่มาก เป็นแหวนทองเหลืองใช่แหวนนาคขอ ถอดแหวนรักมันสาว
แหวนมาขอหญิงน้อย
เออเออ เออโอ้ย
ไอ้ใบเอ๋ย
เออ
ไอ้ใบ โอ้ช่วย ไม่ได้ หลอกหลาน
เออ
ชายเล็กมาขอ แต่งงาน ปู่นึก สงสารตัวเจ้า
เออ
ไอ้ใบ
เออ
ถึงเองจะมีแหวนมาขอหญิงน้อยมันก็ไม่ทันแล้วลูก
เออ
คือหญิงน้อยเนี่ย ปู่ ยกให้แต่งงานกับตาเล็กเข้าไปแล้ว อีก เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันแล้วลูก
โอ้
เอ็ง
โอ้
เอ็งมาช้าไปลูกมันไม่ทันแล้วลูก
โอ้ เธอรักนางเอกแล้วต้องช้ำ
แม่
ต้องโศกซ้ำอดสู้ ใบจะไปรัก ดู ไม่ต้อง อดสู้ โศกเศร้า รักนางเอกแล้วช้ำหนัก น้ำตาต้องกราก ไหล พราว
ไอ้ใบ ไม่ต้องร้องไห้ลูกตัดอกตัดใจซะลูก
ตอนนี้น่าสงสารเจ้าใบ
นะ
ต้องผิดหวังแล้วครับสำหรับความรักที่มอบให้กับหญิงน้อย หญิงน้อยต้องตกต้องไปแต่งงานกับชายเล็ก
ไม่เอาลูกมานี่ เอ็งเก็บแหวนพวกนี้นะ เก็บเอาไว้ลูกมันมัน มันไม่มีประโยชน์แล้วลูก หญิงน้อยที่แต่งงานกับตาเล็กแล้วอีกเจ็ดวันนี้เอง ไม่เอาลูกกลับไปหาพ่อเองไปไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กไปลูกไป ไม่เอาลูกไปพอแล้วลูกไอ้ใบไปไปเชื่อปู่นะไปเดี๋ยวผู้หญิงไม่เห็นเข้ามึงจะเดือดร้อนไปลูกกลับบ้านไอ้ใบไอ้ใบโถ่ไอ้
ภรรยา รู้
ไอ้ ไอ้ใบ
ด้วยความลืมตัวของท่าน
เออ ตายแล้ว ไอ้ ใบปู่ขอโทษลูกใบ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูกเจ็บไหม เจ็บไหมปู่ขอโทษลูกปู่ขอโทษ เออปู่ไม่ได้ตั้งใจนะลูกนะ โอ้เอ้ย อืมเอานั่งนั่งนี่ปู่จะพูดให้ฟังนะลูกนะ ไอ้ใบ เองมีแหวนมันก็จริง แต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว หญิงน้อยกับตาเล็ก เขาจะแต่งงานในอีกเจ็ดวัน เขามาขอกันปู่ยกให้เขาไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ เราเป็นใครเขาเป็นใคร เขาคือดอกฟ้าลูก มึงเนี่ยเหมือนหมาวัดตัวหนึ่ง ดูสภาพมึงสิไอ้ใบ มึงจะไปเทียบไปกับเขาได้ และอีกอย่างนะ มึงพิการ ไม่มีใครเขาอยากมีผัวพิการหรอกลูก ไป ถึงแม้หญิงน้อยเนี่ยเขาไม่ได้แต่งงานกับตาเล็ก ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องแต่งงานกับคนอย่างมึง อยู่ในที่ที่เราสมควรอยู่ ปู่เติมด้วยความหวังดี แล้วอีกอย่างมันขึ้นมาที่นี่ถ้าหญิงไม่เห็นเข้า เดี๋ยวก็โดนตีหลังลายอีก กูไม่เจ็บตัวมึงไม่ กูไม่ จดจำบ้างไว้โดนตีทุกวันทุกวันเลยให้ใบ ไม่เอาลูก ตัดอกตัดใจนะลูกนะ เก็บน้ำตาที่ร้องไห้วันนี้ เอาไว้ร้องให้พ่อของมึงไอ้โจ๊กเวลามันตาย มันจะมีความหมายกว่า สำหรับหญิงน้อย เขาไม่คู่ควรคนอย่างมึง มึงฟังปู่นะ กลับไปหาพ่อ เก็บแหวนวงนี้เอาไว้ ยามเราเดือดร้อน มันอาจจะช่วยเราได้ กลับบ้านนะลูกนะ ปู่ไม่อยากเห็นมึงถูกทำร้ายอีก ถ้าไม่จำเป็นอย่าขึ้นมาที่นี่ ถ้ามึงไม่เชื่อปู่ มึงอาจจะเจ็บตัวได้ได้ไหม ตัดใจจากหญิงน้อย กลับไปหาพ่อมึงลูก ปู่ไปก่อนนะ เก็บแหวนไว้ลูก กลับบ้านซะ ปู่ไปนะลูกนะ ไม่ ไปเลยลูก ที่นี่มันไม่เหมาะกับเรา พวกเขาพวกผู้ดีเรามันไพร่ มันไม่คู่ควรกันหรอกลูก ไม่มีใครรักพ่อยังรัก เราไปอยู่กันสองคนพ่อลูกนะลูก ตัดอกตัดใจเถอะพ่อเอ้ย
ชมการแสดงกันต่อครับเจ้าโจ๊กก็ปลอบใจเจ้าใบลูกชาย